พินตุนาถังอุปันนังพรมมาสหปตินามังอาทิกับเปสุอาคโตปัญจะปัถุมังทิสวาณโมพุทธายวันทนังสีโลเมพุทธเทวันจะนา,าเตพรมมเทวตาหัตถยังนาลายะกันเจวะทะเวหัตเถจารเมสุราปาเทวิสนุกันเจวะ สัพพะกรมาประสิทธิเมสัพพะพุทานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพะสวัสีพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิการิยะคาถาคโตสิทธิเตโชชยนิจังสิทธิลาภูนิลันตลังสัพพสิทธิพระวันตุเม อิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิราชาคตะลสาติหังจโตโลทินังปิสัมโลปุสัตพุทโสมานคลิทาโทพระสัมสัมวิสัเถพระคภูปันโทธรรมวควาโทโนอะมะมะวาอวิสุนุสาโนติ ทุตังจักรวาลังอหังปิตังชานามิธรรมังจักรวาลังอหังปิตังชานามิสังขังจักรวาลังอหังปิตังชานามิอิติปิโสพะควาจะตุโคนจามหายันตังอคระสันตังคาถาสันตังวิกึงคะเลทุติยมปิจตุโคนจามหายันตังอคระสันตังคาถาสันตังวิกึงคะเล ตาเตยมปิจตุโคจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกึงคะเลอมมะยาเคลื่อนยาครอนยะถอนออกมา